ร่างกายที่เราต้องใช้ในการประกอบ ภารกิจการงานทุกวัน มีความจำเป็นต้องชำระล้าง ให้สะอาดด้วยน้ำ อีกทั้งจะให้มีสุขภาพดี ไม่เจ็บป่วยไข้ ทำภารกิจประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็ต้องรู้จักวิธีบำรุงรักษาร่างกาย ให้แข็งแรงอยู่เสมอ จิตใจก็เช่นเดียวกัน จำเป็นต้องชำระล้างให้สะอาด บริสุทธิ์อยู่เสมอ ด้วยการเจริญสมาธิภาวนา จะได้เป็นใจที่สะอาดบริสุทธิ์ ผ่องใสไม่เศร้าหมอง ใจที่บริสุทธิ์ผ่องใส มีพระรัตนตรัยภายในเป็นที่พึ่ง จะเป็นใจที่มีพลัง พร้อมเสมอ ต่อการเผชิญกับปัญหาและอุปสรรคทุกอย่าง ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เพราะฉะนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงทรงสั่งสอนพุทธบริษัท ให้มันเจริญสมาธิภาวนา จะได้มีกำลังใจในการละบาปอกุศลทุกชนิด และทำความดีทุกรูปแบบ ทรงชี้ให้เห็นความสำคัญของใจว่า ใจที่ผ่องใส ย่อมเป็นเหตุนำความสุขมาให้ และเป็นทางมาแห่งมหากุศล อันจะนำทุกชีวิตไปสู่เป้าหมายสูงสุด คือการได้บรรลุมรรคผลนิพพาน พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในพรหมชาลสูตรว่า ทุลภาศรัทธาสัมปติ ความถึงพร้อมด้วยศรัทธา หาได้ยาก บัพพชาจะทุลภา การบวชก็หาได้ยาก การจะทำตนให้เป็นผู้ที่ถึงพร้อม ด้วยความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนานั้น ต้องมีดวงปัญญา มองเห็นคุณค่าของพระพุทธศาสนา หรืออย่างน้อยบุคคลนั้น จะต้องเคยทำบุญไว้ ในบวรพระพุทธศาสนา ก็ได้มาเจอพระพุทธศาสนา จึงเกิดแรงบันดาลใจ อยากสนับสนุนพระภิกษุสมณเณร ให้ท่านได้บำเพ็ญสมณธรรมอย่างสะดวกสบาย บางท่านมีความศรัทธา อยากเป็นญาติกับพระศาสนา จึงอนุญาตให้บุตรหลานได้บวช ก็เป็นสิ่งที่น่า อนุโมทนาสาธุการเป็นอย่างยิ่ง เพราะเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก เนื่องจากคนส่วนใหญ่ มักมีศรัทธา เพียงการให้ทานรักษาศีล หรือเจริญภาวนาอยู่ที่บ้านเท่านั้น แต่การที่จะให้ออกบวช ดำรงชีวิตในเพศสมณะ มีอาหารเพียงสองมื้อ มีผ้าครองกายเพียงสามผืน รู้สึกว่า จะเป็นเรื่องที่ลำบากอยู่เหมือนกัน สิ่งใดที่ทำได้ยากลำบาก สิ่งนั้นก็จะเป็นบุญบารมีที่ยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะการบรรพชานั้น เป็นการเปลี่ยนวิถีชีวิตจากฆราวาส มาเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัย ผู้ที่เข้ามาบรรพชาในพระพุทธศาสนา มีข้อวัตรปฏิบัติ ที่ตรงกันข้ามกับฆราวาส คือ จะต้องแสวงหาธรรมะ โดยการบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญา ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ มีใจมุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพาน ซึ่งต้องใช้ความเพียรและความอดทนอย่างยิ่งยวด เพราะกำลังปฏิบัติสวนกระแสโลก ดังนั้น พระองค์จึงตรัสว่าการบรรพชาเป็นสิ่งที่หาได้ยาก อีกประการหนึ่งการบรรพชาเป็นสิ่งที่หาได้ยากเพราะ หากไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะไม่มีการบรรพชาอุปสมบท โอกาสที่จะได้รับรับพระธรรมจึงไม่มี เพราะฉะนั้น ในยุคสมัยใด ที่ไม่มีพระพุทธศาสนา พระบริษัททั้งหลายก็จะหาโอกาส บำเพ็ญเนกขัมมะบารมี เพื่อสลัดตนออกจากกาม โดยการออกบวชเป็นฤาษีเป็นดาบส บำเพ็ญตบะเหมือนการออกผนวดของพระเตมียราชกุมาร ครั้งที่แล้ว หลวงพ่อได้เล่าถึงตอนที่พระเจ้ากาสิกราช ครั้นทราบว่าพระโอรส ไม่ได้ถูกฝังทั้งเป็น แต่เป็นผู้สมบูรณ์พร้อมด้วยพละกำลังทุกอย่าง ก็ทรงปลื้มปีติมาก รีบนำข้าราชบริพาร เสด็จไปหาพระโอรส เพื่อเชื้อเชิญให้กลับมาครองราชย์ดังเดิม เมื่อเสด็จไปถึง พระฤาษี ก็ต้อนรับพระราชบิดา ในการนำเอาใบหมากเม่า ที่นึ่งสุกแล้ว ออกมาถวาย แล้วทรงเชื้อเชิญให้พระราชาเสวย พระราชาทรงปฏิเสธว่า โยมมีอาหารที่ได้เตรียมพร้อมมาแล้ว อาหารของโยม มีรสโอชา แต่ถึงกระนั้น พระองค์ก็ยังทรงหยิบใบหมากเม่ามากำไว้ ในความเคารพในพระฤาษี และตรัสถามว่า พ่อเตมิยะ พอบริโภคอาหารอย่างนี้หรือ พระโพธิสัตว์ตรัสในเชิงให้คติเตือนใจว่า อย่างนี้แหละมหาบพิตร ใบหมากเม่านี้เป็นอาหารของอาตมา บุคคลอยู่ในที่สงัด มีความสงบใจ แม้จะบริโภคอาหารเช่นไรก็ย่อมมีรสโอชา ขณะนั้น พระนางเจ้าจันทาเทวี มีหมู่สนมนางในแวดล้อม ก็ได้เสด็จติดตามมาถึง ได้ทอดพระเนตรเห็นพระราชโอรสแล้ว ก็ทรงตื้นตันพระทัย จนสุดที่จะพรรณนาได้ จึงทรงคลานเข้าไปจับคู่พระบาทของพระโพธิสัตว์ ได้ทรงกราบลง แล้วแลดูพระฤาษี ผู้เป็นพระโอรสอยู่ ด้วยความรัก แต่ก็ยังไม่อาจที่จะกล่าวพระวาจาใดๆออกมาได้ จึงได้แต่ทรงพระกันแสง ด้วยความปิติอยู่ตรงนั้นเอง พระราชาทรงสังเกตเห็น พระวรากายของพระเตมียฤาษี มีรัศมีผุดผ่องแจ่มใส ก็ยิ่งทรงประหลาดพระราชหฤทัย จึงตรัสถามว่า น่าอัศจรรย์ใจเหลือเกิน เลือกเสวยเพียงพืชผักและผลไม้ในป่า แต่เหตุไฉนจึงกลับมีผิวพรรณผุดผ่องเช่นนี้ ตรัสดังนี้แล้วก็ทรงชี้ชวน ให้พระราชเทวีทอดพระเนตรใบหมากเม่า ว่านี่คืออาหารของพระโอรส พระโพธิสัตว์จึงตรัสตอบว่า ขอถวายพระพร อาตมาภาพ นอนบนพื้นซึ่งลาดด้วยใบไม้แต่ผู้เดียว ยินดีในการนอนคนเดียว ผิวพรรณของอาตมาจึงผ่องใส อันหนึ่ง อาตมาภาพ ไม่ต้องมีราชองครักษ์ คาดดาบคอยเฝ้าระวังภัย แต่ก็มีชีวิตอยู่อย่างปลอดภัย ไม่ต้องหวาดระแวงภัย ไม่สะดุ้งตกใจ ไม่เศร้าหมอง เพราะต้องห่วงใยในทรัพย์สมบัติ จึงเป็นเหตุให้มีผิวพรรณผ่องใส อีกประการหนึ่ง อาตมาภาพ ไม่มีความเศร้าโศกถึงอดีต ไม่คาดหวังความสุขในอนาคต แต่ใช้ชีวิตให้เป็นไปในปัจจุบัน โดยการรักษาจิตใจให้ผ่องใสอยู่เสมอ ไม่ยึดติดคิดกังวลในเรื่องอันเป็นทุกข์ทั้งปวง ฉะนั้น ผิวพรรณของอาตมาจึงผ่องใส ส่วนคนพาลย่อมมีผิวพรรณซูบซีด เหมือนไม้อ้อที่ถูกตัดทิ้งไว้กลางแดด เพราะมัวเฝ้ารอคอยอนาคต และขณะเดียวกันก็มัวแต่เศร้าโศกรำพัน ถึงอดีตที่ผ่านไปแล้วขอถวายพระพร พระราชาทรงชื่นชมว่า ลูก เจ้าช่างกระทำในสิ่งที่ใครๆกระทำได้ยากยิ่ง แต่เจ้าจงอย่าลืมว่า เจ้าเป็นลูกของพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ เจ้าจะมาอยู่ในป่าเพียงผู้เดียว ได้อย่างไร ว่าแล้วก็ไม่ทรงลังเลพระทัย แต่ทรงเชื้อเชิญพระเตมียฤาษี ให้เสด็จกลับคืนสู่พระนคร เพื่อเสวยราชสมบัติสืบไปว่า ลูก พ่อขอมอบสิริราชสมบัติอันโอฬาร พร้อมด้วยเสนาสี่เหล่าให้ลูกปกครอง แม้หมู่นางสนมกำนัลผู้ฉลาด ในการฟ้อนรำขับร้อง แต่ก็พร้อมที่จะบำรุงบำเรอเจ้า ในการบัดนี้ ลูกก็ยังหนุ่มแน่น มีพละกำลังแข็งแรง ฉะนั้นน่ะ ลูกควรเป็นที่พึ่งแก่อาณาประชาราษฎร์ อีกทั้งผิวพรรณรูปร่างก็งามสง่าสมส่วน หากลูกปรารถนา จะอภิเษกกับเจ้าหญิงองค์ใด ก็จงเลือกเอาตามใจชอบเถิด พ่อขอรับรองว่า จะหาพระชายา มาอภิเษกให้ลูกได้ ตามที่ใจปรารถนา แต่มียะ ครั้นลูกได้ครองราชย์พรั่งพร้อมด้วยโอรสและธิดาแล้ว จึงค่อยออกบรรพชาในภายหลังเถิด วันนี้ลูกยังอยู่ในช่วงปฐมวัย จะมาบวชอยู่ในป่า เพียงลำพังผู้เดียว จะมีประโยชน์อะไรเล่า พระเตมียฤาษี ทรงสดับพระดำรัสของพระราชบิดาแล้ว ก็ไม่ได้หวั่นไหวในคำเชื้อเชิญนั้น ยังทรงยืนยันพระประสงค์เดิม อย่างแน่วแน่ ที่จะทรงเพศดาบส เพื่อประพฤติพรตพรหมจรรย์ต่อไป เพราะทรงตระหนักชัดแล้วว่าการประพฤติพรหมจรรย์นั้นเป็นทางสว่าง การครองเรือน เปรียบเสมือนถูกจองจำด้วยเครื่องพันธนาการ เป็นเครื่องผูกยันย่อน ที่ต้องอาศัยปัญญาในการพิจารณา ไตร่ตรองอย่างสุขุมลุ่มลึก จึงจะรู้ว่า บุตรธิดาเป็นเหมือนบ่วงคล้องคอ สามีภรรยาเปรียบเสมือนบ่วงคล้องแขน ทรัพย์สมบัติเหมือนบ่วงคล้องเท้า จะไปไหนหรือทำอะไรก็ไม่สะดวก หาความเป็นอิสระได้ยาก พระฤาษีเห็นโทษในการครองเรือนชัดเจน จึงออกบวชเป็นบรรพชิตมาหลายชาติ แต่จะทรงปฏิเสธอย่างไร ในเมื่อทุกคนต่างให้ความหวัง อยู่กับพระราชกุมารเพียงพระองค์เดียว ที่จะให้พระองค์ขึ้นครองราชย์ให้ได้ พอเป็นดังนี้ พระฤาษีจะตรัสอธิบาย ให้พระประโยชน์ญาติทั้งหลาย เข้าใจได้อย่างไร เอาไว้พรุ่งนี้ เราค่อยมารับฟังเหตุผล และมโนปณิธานอันยิ่งใหญ่ของท่านกันต่อนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์